สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดาราหมอลำค่ะมาแล้วนะคะ วันที่รอคอยมาถึงแล้วค่ะ วันนี้นะคะกับคอนเสิร์ตนะคะ หมอลำเสียงจรัสค่ะ EP ที่ 5 นะคะ บอกเลยนะคะว่าอลังการมากๆค่ะ ซึ่งมีละครเรื่อง The Musical เรื่องน้ำตาเสียงน้อยด้วยนะคะ พร้อมทั้งศิลปินเยอะแยะมากมายเลยค่ะ พิเศษสุดๆนะคะ ลูกสาวคนเก่งน้องยูกิเพ็ญผกาไหทองคำค่ะ ซึ่งเป็นแขกรับเชิญในงานนี้นะคะ บอกเลยนะคะว่าสนุกสนานแน่นอนเช่นเคยค่ะ ซึ่งน้องยูกิกับน้องแบมรู้จักกันตั้งนานแล้วนะคะ เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน เป็นพี่ชายกับน้องสาวที่น่ารักนะคะ ไม่ว่าจะทำกิจกรรมอะไรนะคะ มีคอนเสิร์ตหรือว่ามีไลฟ์สดที่ไหนนะคะ พี่น้องคู่นี้ก็จะไม่พลาดที่จะช่วยเหลือกันและกันนะคะ เวลาที่น้องมีกิจกรรมของน้อง พี่ก็จะไปร่วมด้วยทุกครั้งค่ะ ส่วนของพี่ชายเอง น้องสาวคนนี้ก็ไม่เคยที่จะพลาดงานของพี่ชายเลยนะคะ น่ารักมากๆค่ะ พี่น้องคู่นี้ อย่าลืมเข้ากลุ่มปิดไปให้กำลังใจลูกสาวลูกชายกันเยอะๆนะคะ
สวัสดีค่ะยูกิไหทองคำค่ะ วันที่ 1 สิงหาคมนี้นะคะ เจอกันกับไลฟ์คอนเสิร์ตหมอลำเสียงจรัสนะคะ EP ที่ 5 แล้วนะคะ พี่น้องมี The Musical นะคะ น้ำตาบักเสียงน้อยนะคะ พี่น้องฝากขอบกลุ่มเด้อถ้าไปเขาจอๆนะคะ เดี๋ยวจะเข้าไม่ทันแอดมินรับไม่ทันเด้อเจอกันในกลุ่มค่ะ
สวัสดีค่ะน้องเคสนะคะ เดี๋ยววันที่ 1 สิงหาคมนี้เจอกันที่ไลฟ์เสียงจรัสนะคะ EP ที่ 5 น้ำตาเสียงหน่อยนะคะ จะเป็นยังไงบ้างจะมีอะไรให้ชมในกลุ่มปิดบ้างนะคะ ฝากสำหรับไลฟ์สดกลุ่มปิดเด้อแม่เด้อใครที่ยังไม่เข้ากลุ่มรีบๆเลยนะคะ วันที่ 1 สิงหามาเจอกันในกลุ่มปิดนะคะรอติดตามว่าจะมีอะไรยังไงบ้างนะคะ ไว้เจอกันในกลุ่มปิดค่ะ
สวัสดีครับเบนสุภชัยครับผมมื้อนี้ก็สิมาเชิญชวนพี่น้องไปเบิ่งไลฟ์สดกลุ่มปิดของน้องแบมธนวัฒน์นะครับผมกลุ่มปิดEP 5หมอลำเสียงจรัสว่าซั่นกับเรื่องอันอิหยังล่ะน้ำตาเสียงน้อยบัตรละ139 บาทนะครับผมม่วน5ครบเครื่องรับประกันแน่นอนครับผมผู้ใดสิได้รับบทบาทหยังไปทาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อซื้อบัตรเข้ากลุ่มปิดได้เลยครับผมวันที่1สิงหาวันที่1สิงหาครับผมไปเด้อจักเป็นหยังล่ะมีฮอดผ้าเหลืองกับชุดขาว <laughs> พ้อกันเด้อ
รีบๆเข้ากลุ่มเลยนะคะ วันนี้แล้วนะคะ ช่วงตอนเย็นนะคะ รีบๆเข้ากลุ่มเลยค่ะ เข้ากลุ่มได้ที่ Facebook ของน้องแบมธนวัฒน์นะคะ สามารถเข้าไปกดตรงลิงก์ตรงนั้นได้เลยนะคะ ตรงที่มีคลิปของน้องยูกิแนะนำ EP นี้นะคะ เข้าไปกดลิงก์ได้เลยนะคะ แอดมินรับไวมากเลยนะคะ ราคาก็ย่อมเยาด้วย รับรองว่าคุณภาพคับจอแน่นอนค่ะ สนุกสนานแน่ ๆ เลยนะคะ EP นี้ของน้องแบมอยู่แล้วนะคะ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณนะคะ ข้อมูลดีๆ จาก Facebook ของน้องแบมธนวัฒน์นะคะ แล้วก็ภาพสวยๆจากเพจของยูกิเพ็ญผกาแฟนเพจ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ